ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดร.วิชัย มานะพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการครองตน ครองคน และครองงาน โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ บริหารจัดการระบบคุณภาพ เพื่อความเป็นเลิศ ตามเครือข่ายความร่วมมือ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีนักเรียนทั้งหมด 2,051 คน คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 146 คน การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน ท้องถิ่น และสถานการณ์ในปัจจุบัน ให้คำปรึกษา ข้อเสนอแนะ และส่งเสริมสนับสนุนเพื่อยกระดับคุณภาพของการพัฒนา สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยวิธีที่หลากหลาย มีการวางระบบประกันคุณภาพการศึกษา ภายในของสถานศึกษาที่ชัดเจน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนออกเป็น 4 กลุ่มงาน ตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และมีผลการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ จนได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2567 ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น นางนวลจันทร์สุวรรณกูฏได้รับรางวัลระดับดีเลิศ ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการศึกษาปฐมวัย ชื่อผลงาน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูง เชิงระบบ GPAS 5 Step สำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ 2567 ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้นำในการประสานงานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างสร้างสรรค์ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน และหน่วยงานราชการต่างๆ ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน สนับสนุนชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสำนึก ความรับผิดชอบในการบริหารสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ ตามเกณฑ์การประเมินสถานศึกษารางวัลพระราชทาน มีการบริหารจัดการโดยได้นำกระบวนการ PDCA ประกอบด้วย P Plan การวางแผน D Do การปฏิบัติตามแผน C Check การประเมินผล และ A Action การปรับปรุงพัฒนาเข้ามาใช้ในการจัดทำแผนการบริหารงาน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้เหมาะสมกับนักเรียน ครู ผู้ร่วมงาน ชุมชน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญกับผู้ร่วมงาน มีการกำกับติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ใช้หลักการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์เป็นการบริหารโดยมุ่งเน้นถึงประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของการบริหารงาน ทั้งในแง่ของผลผลิตและผลลัพธ์ มุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อความประหยัด ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การบริหารงานโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์นั้น ใช้หลักการบริหาร 6 ประการได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า โดยได้นำหลักการบริหารงาน อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของโรงเรียนมากำหนด เป็นรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา ของโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในทุกด้าน ผลลัพธ์การพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ 1. ผู้เรียนร้อยละ 90 มีผลพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเป้าหมายสถานศึกษากำหนด ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร้อยละ 90 ได้รับการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพ การจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีผลการประเมินคุณภาพภายในที่ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม 4. โรงเรียนมีอาคารเรียน สถานที่จัดกิจกรรมเพียงพอ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีภูมิทัศน์ร่มรื่นสวยงาม ครอบคลุมพื้นที่ในโรงเรียน และมีบรรยากาศที่ดี เชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพการเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และสามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 2. ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพ และการบริหารจัดการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสถานศึกษา 3. โรงเรียนมีคุณภาพ เป็นที่พึงพอใจของผู้ปกครองและชุมชน 4. โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ผลจากการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นความสำเร็จ ด้วยความร่วมมือ ร่วมใจของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ชุมชน ท้องถิ่น สถานประกอบการ และหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดอำนาจเจริญ ช่วยส่งเสริมและสนับสนุน จนโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน นับเป็นเกียรติยศสูงสุด แก่โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ อย่างหาที่เปรียบไม่ได้